ก่อนที่เขาจะสร้างระเบิดทำลายล้างโลก เขาเกือบจะฆ่าอาจารย์ตัวเองด้วยแอปเปิลอาบยาพิษมาแล้ว J. Robert Oppenheimer บิดาแห่งระเบิดปรมาณู โพมิทิอุสแห่งยุคใหม่ และชายผู้ถูกตราหน้าว่าเป็นไอขี้แยโดยประธานาธิบดีสหรัฐ ภาพยนตร์ของคริสโตเฟอร์ โนแลนเล่าเรื่องราวของเขาได้อย่างวิจิตรบรรจง แต่มีเรื่องจริงเรื่องไหนบ้างที่ถูกบิดเบือน ใครฆ่าคนรักของเขา และท่านผู้นำด่าเขาว่าอะไรกันแน่ วันนี้เราจะมาไขรหัสลับของ Oppenheimer ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอยากแพร่มนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกหนังที่กวาดรางวัลออสการ์และปรากฏการณ์ไปทั่วโลกครับ นั่นก็คือ Oppenheimer หนังเรื่องนี้ก็สร้างจากหนังสือชีวประวัติรางวัลพูลิตเซอร์อเมริกันโพมีทิอุส ซึ่งเก็บรายละเอียดได้แม่นยำมาก แต่โนแลนก็คือโนแลนครับ เขาใส่ศิลปะและการตีความลงไปในประวัติศาสตร์ วันนี้เราจะมาสืบสวน สาม ประเด็นปริศนา หนึ่ง Poison Apple อัจฉริยะวัยหนุ่มวางยาฆ่าครูจริงหรือไม่ สอง Mystery Death การตายของ Jean Tatlock ฆ่าตัวตายหรือใบสั่งเก็บ และก็ สาม ครับ Cry Baby เกิดอะไรขึ้นในห้องทำงานรูปไข่กับประธานาธิบดีทรูแมน ฉากเปิดเรื่องที่น่าตกใจก็คือตอนที่ Oppenheimer วัยหนุ่มน้อยใจอาจารย์ เลยฉีดยาพิษใส่แอปเปิลไว้ ในหนังทำออกมาตื่นเต้นมากที่เขาต้องวิ่งกลับไปปัดแอปเปิลทิ้ง ก่อนที่ไอดอลของเขาอย่างนิลส์ บอร์จะกินเข้าไปครับ ความจริงก็คือเรื่องนี้กึ่งจริงกึ่งแต่งครับ หลานชายของ Oppenheimer ออกมาโวยเลยว่านี่คือการใส่ร้ายครั้งใหญ่ เพราะไม่มีหลักฐานชัดเจนว่าปู่ของเขาพยายามฆ่าคนจริงๆ แต่ในหนังสือชีวประวัติระบุว่าเพื่อนสนิทของเขายืนยันว่า Oppenheimer เคยสารภาพเรื่องนี้ แต่ยาที่ใช้อาจจะไม่ใช่ไซยาไนด์ที่รุนแรงถึงตาย และที่สำคัญนีล โบร์ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นั้นครับ โนแลนใส่เขาเข้ามาเพื่อเพิ่มความดราม่าล้วนๆ
นี่เจโรเบิร์ต Oppenheimer
เจย่อมาจากอะไร
ไม่เห็นน่าสนใจ
คุณมาฟังบรรยายนี่ ถามคำถามดีๆทั้งนั้น
หนึ่งในจุดที่หลอนที่สุดในหนังก็คือฉากการตายของ Jean Tatlock ครับ คนรักเก่าของเขา ผลชันสูตรอย่างเป็นทางการบอกว่าเธอฆ่าตัวตายด้วยการกินยาและจมน้ำ แต่ในหนังถ้าทุกคนสังเกตดีๆ จะมีแวบหนึ่งที่เราเห็นมือใส่ถุงมือสีดำกดหัวเธอลงไป
เธอกินยาเข้าไป ทิ้งข้อความเอาไว้ แต่พบว่ามีคลอโรไฮเดรตในเลือด
นี่ไม่ใช่ความผิดพลาดครับ แต่โนแลนกำลังจะบอกใบ้ถึงทฤษฎีสมคบคิดที่มีอยู่จริงในหน้าประวัติศาสตร์ มีข้อสงสัยว่าเธออาจถูกหน่วยข่าวกรองลอบสังหาร เพราะเธอเป็นคอมมิวนิสต์และมีความสัมพันธ์ที่เสี่ยงต่อความลับของชาติ ซึ่งหมอบางคนวิเคราะห์ว่าการฆ่าตัวตายโดยการกดหัวตัวเองลงในอ่างน้ำหลังจากกินยา มันทำได้ยากมากในทางสรีรวิทยา ฉากถุงมือดำคือวิธีที่หนังบอกเราว่าอาจจะมีเบื้องหลังมากกว่าที่ทุกคนคิด
ดรออปเพนไฮเมอร์ เป็นเกียรติมากครับ
ท่านประธานาธิบดี
เชิญครับ
ขอบคุณครับ
และฉากปะทะคารมที่ดุเดือดที่สุดคือตอนที่เขาไปพบประธานาธิบดี Harry S. Truman หลังระเบิดลงที่ญี่ปุ่น Oppenheimer พูดด้วยความรู้สึกผิดว่า ผมรู้สึกว่ามือผมเปื้อนเลือด
ท่านประธานาธิบดี คือ ในตอนนี้ผมกลายเป็น คนมือเปื้อนเลือดแล้ว
ในหนังทรูแมนยื่นผ้าเช็ดหน้าให้ แล้วก็ไล่เขาออกไปพร้อมพูดลับหลังว่า อย่าเอาไอ้ขี้แยนี้มาให้เห็นหน้าอีก คำนี้ขอบอกว่า เป็นเรื่องจริงครับ
อย่าให้ไอ้ขี้ยานั้นกลับเข้ามาอีก
เพราะประวัติศาสตร์บันทึกไว้ว่าทรูแมนโมโหมาก เขาบอกว่าเลือดน่ะมันเปื้อนมือผมนี่ ผมเป็นคนสั่งไม่ใช่คุณ และหลังจากนั้นทรูแมนก็เขียนจดหมายเรียก Oppenheimer ว่า Cry Baby Scientist จริงๆแล้วเพราะเขามองว่านักวิทยาศาสตร์คนนี้อ่อนแอและพยายามแย่งซีนความรับผิดชอบไปจากตัวของทรูแมนครับ Oppenheimer คือหนังที่ตั้งคำถามว่ามนุษย์เราพร้อมไหมที่จะถือครองไฟของพระเจ้า Oppenheimer อาจจะเป็นฮีโร่ที่จบสงคราม แต่เขาก็เป็นเหยื่อของสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมาเอง เพราะเขาต้องทนทุกข์ทรมานกับความรู้สึกผิดไปตลอดชีวิต เหมือนโปรทีมิอุสที่ถูกนกอินทรีจิกกินตับชั่วนิรันดร์ แล้วทุกคนล่ะครับ คิดว่าเขาควรได้รับการให้อภัย หรือว่าเขาต้องรับผิดชอบต่อชีวิตนับแสนที่สูญเสียไป คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้เลยครับ ถ้าชอบการถอดรหัสหนังลึกๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้ากับหายนะบนภูเขาหิมะ สวัสดีครับ